อ่ะก็ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับสำหรับตอนเที่ยงวันที่ ยี่สิบเก้า เฮ้ยเมื่อเช้าอัดคลิปฮานอยไปโอ้โหไม่มีเสียงแล้วผมก็ลืมเช็คด้วยมันรีบเพราะตอนเช้าผมต้อง อัดคลิปเสร็จแล้วก็ต้องไปทำงานนะครับไม่ได้ตรวจเช็คให้ละเอียดนะ ปล่อยคลิปไปไม่มีเสียงอีกแล้วไม่แน่ใจว่าเมื่อเช้าผมลืมเปิดหรือว่าอะไรหรือลืมตั้งค่าใหม่นะครับไม่ทราบได้ โอ้ตายตายตายนะครับ เมื่อวานนี้ อืมฮานอยก็เป็นแบบนี้อ่ะก่อนที่พูดถึงฮานอยก็พูดถึงเรื่อง อืมเมื่อวานนะครับผมโอ้โหต้องขอแสดงความ เสียใจกับ ครอบครัวที่สูญเสียเนาะเกิด เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่พม่านะเมื่อวานอยู่ที่พม่า แต่ว่าสะเทือนมาถึงเมืองไทยนะครับผมก็ได้รับผลกระทบ ตึกที่จตุจักรของสตง.ก็ถล่มลงมานะครับคนงานก็ยังอยู่ในตึกโอ้เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายโมงพอดีนะครับบ่ายโมงกว่าๆอืมตอนแรกนึกว่าตัวเองไม่สบายนะครับหน้ามืดจะเป็นลมนะครับยืนไม่ได้นะครับใครน่าจะหลายหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะเมื่อวานนี้ต้องรีบไปเช็ค ร่างกายโดยด่วนตอนแรกนะคิดว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เราเป็นอะไรเป็นนี่นะครับที่ไหนได้นะก็แผ่นดินไหว นะหน้ามืดกระทันหันเลยนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับวันก็ขอให้ อุ้ย ขอจะเกิดบ่อยก็แล้วกันนะครับนะ อืม รอยแยกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีนะจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับก็ รอยแยกสกายหรือเปล่านะที่พม่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงฮานอยดีกว่าฮานอยเมื่อวานผมเข้าสองรอบก็คือพิเศษกับพัฒนานะครับที่เจาะไว้ก็คือห้าหก ห้าหกพัฒนา แล้วก็พิเศษออกเก้าห้ามั้งแต่ปกติเมื่อวานหลุดนะออกสี่หนึ่งสองบนเนาะก็เจาะที่สี่หนึ่งอืม ก็ไม่มี หลักเลขสี่ไปที่หลักร้อยแทนนะครับเนี่ยถ้ามาสี่หนึ่งก็โอเคอยู่นะ สี่หนึ่งสอง วันนี้มาดูฮานอยของวันที่ยี่สิบเก้ากันก็เมื่อเช้าอัดคลิปเรียบร้อยนะ เออผมก็วางตัวเด่นไปที่สองกับสามก็จะมีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า สอง เจ็ด แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ สามตัวนะครับแปด สอง เก้าแล้วก็ สาม สอง เก้านะครับ อ่ะส่วนเด่นรอบก็จะมีกิจหกเจ็ดกาชาติสามสี่พิเศษเก้าศูนย์ปกติหนึ่งสอง วี พี สามสี่แล้วก็พัฒนาเด่นที่สองกับสามนะครับนี่ก็คือเด่นรอบนะครับวันนี้กาชาติมีสามกับสี่มีลุ้นสอง สาม สอง สี่อะไรประมาณนี้ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับสาม สาม แปด สาม เก้า พิเศษเก้าศูนย์ก็ระวังลึกๆก็จะมีสองเก้ามั่งหรือสามเก้ามั่งนะครับ ปกติก็คือหนึ่ง สองทีนี้ก็มีเจาะเพิ่มเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องปกตินะครับของส่วน วี พี สามสี่ก็ลุ้น สองสาม สองสี่ แล้วก็สามทั้งหลายนี่เออสามแปด สามเก้าได้ พัฒนาสองสามอาจจะมาสองสามเลยหรือไม่ก็ สองอื่นสองสี่ สองห้าอะไรประมาณนี้แล้วก็สาม สามเก้านี่ผมลุ้น นะส่วนปกติจะเด่นที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสาม สองสี่ สองห้าแล้วก็สองแปด สองเก้านะครับก็เน้นที่หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแล้วก็ สองแปด สองเก้านะครับสามตัว ดึงแปดสองเก้ามานะครับ เออดึงแปดสองเก้ามาเด่นที่สุดมองที่แปดสองเก้านะครับวันนี้ผมวาง สองสามนี้ก็ลุ้น ลุ้นวันเกิดวันที่ยี่สิบเก้านะ อายุสี่สิบห้าเมื่อวานออกลาวพัฒนาไปแล้วนะครับเมื่อวานผมมองว่าน่าจะมาสองเก้าเออหรือไม่ก็สองแปดนะคือสองเก้าก็คือวันเกิด ของผมพอดี อ่าแต่เขาไปที่สี่ห้าแทนนะผมก็ลืมอายุตัวเองนะยังไงสี่ห้านะ <laughs> เออนะเมื่อวานในตารางก็จะมีแปดสี่ห้าอยู่นะครับแต่ตัวเจาะก็เข้าลาวพัฒนา เจาะชุดบนนะมันมีหกแปดแต่ผมบอกไว้อยู่ว่าถ้าสูตรนี้มัน มันมันเดินบนล่างนะบางทีมันมาล่างด้วยนะครับเมื่อวานก็มาแต่ล่างนะหกแปดนะใครกันล่างไว้ก็หกแปดตรงๆนะครับ อ่าสูตรนี้มันเดินล่างด้วยเดินบนด้วย ส่วนสูตรหลักพันกับร้อยเมื่อวานลาวพัฒนาน่าจะหลุดนะ จับสี่สองแปดหรือถ้ามีสี่ห้าแปดก็โอเคนะมันมีห้าแปดอยู่ นะจับใส่ก็อาจจะได้โตดแต่ไม่ได้จับให้หมดนะครับเมื่อวาน เน้นที่สองเก้า สองแปดวันนี้ก็มองสองเก้านะครับวันเกิดผมพอดีแล้วก็สองสามพศเกิดสามเก้าบ้านเลขที่ อ่าวันนี้ก็ต้องมองอยู่ประมาณนี้แปดสองเก้า แปดสองเก้า นะ ก็โอเคนะแปดสองเก้ามันมีนัยยะอยู่ เบอร์โทรผมแปดสองเก้าข้างหลัง ห้าแปดสองเก้าเออสี่ตัวห้าแปดสองเก้า นะ <laughs> แล้วก็ลุ้นสองเก้านี้สองสามน่าจะมีเมื่อวานสองเก้ามีมานะเก้าสอง นะก็จะมีรอบไหนไม่แน่ใจนะ พิหรือเปล่า มันมีเก้าสองแล้วก็สองสามอยู่นะ วันนี้ก็น่าจะเห็นอีกอ่ะนะอืมครบ รอบวันเกิด ผมพอดีวันนี้ยี่สิบเก้าเนาะก็ลุ้นอยู่ประมาณนี้สามสองเก้าเนี่ย เดือนสามสองเก้าแปดสองเก้านี่ วันนี้ขอนะ ขอให้ชุดที่ผมเน้นเจาะไว้เนี่ยขอให้ปกมานะ แล้วก็ ตัวที่เน้นเนี่ย ก็เน้นเกี่ยวกับ <laughs> วันเกิดวันนี้ นะเห็นดูแล้วสูตรแล้วมันตัวเลขมันส่งด้วยนะมันอาจจะมานะ อย่างเช่นในตัวเนี้ยก็รอบนี้ก็มีสิทธิ์อยู่เนี่ยรอบ V ก็ได้ รอบปกอาจจะ ฉลับเป็นสาม สองต้นถ้าออกสอง สามเอาร้อยเก้ามาใส่มันก็พอได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะกันสาม สอง เก้ารอบปกด้วยก็ได้นะครับ นะอืม อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปฮานอยที่อัดใหม่ <laughs> อัดคลิปให้ใหม่นะครับลงให้ใหม่อ่ะโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ